นี่ครับน้ำประปาที่มันตกตะกอนนะครับ มันจะเป็นคราบตะกันนะครับหรือคราบขี้ดินอยู่ข้างใต้อ่างนะครับแล้วเราก็เสียดายน้ำนะครับที่มันเต็มอยู่อยากจะดูดเฉพาะขี้ฝุ่นออกนะครับทำยังไงนะฮะก็มาดูกันเลยครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เราจะมาทำนะฮะวาล์วนะครับวาล์วกันกลับน้ำนะครับ เพื่อจะดูดน้ำในห้องน้ำที่มันสกปรกใต้อ่างนะครับ มีวิธีทำยังไงนะฮะก็มาดูกันเลยครับ นี่ฮะก็จะเป็น ท่อข้อต่อตรงนะครับ ท่อสี่หุนข้อต่อตรงนะครับผมซื้อมาแม่งโคตรแพงอ่ะ15 บาทนะฮะก็ นี่ฮะ ใส่ไปแล้วลูกแก้วครับลูกแก้วมันจะเป็นวาล์วกันกลับอยู่ข้างใต้นะฮะ นะครับแล้วก็ใช้น็อตเกลียวนี่ ล็อกไว้นะครับ โอเค ล็อกกันเลย ครับหลังจากที่เราใส่น็อตเกลียวเรียบร้อยนะฮะก็จะได้ลักษณะนี้นะฮะก็คือจะมีลูกแก้วอยู่ข้างในนะครับ นี่ฮะ ระดับครึ่ง ระดับนี้พอดีนะฮะ แล้วก็น็อตเกลียวเนี่ยจะเป็นตัวกันลูกแก้วไว้นะครับลูกแก้วนี่ก็เป็นตัวดันน้ำอยู่ข้างล่างนะครับก็คือดูดน้ำเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บลูกแก้วก็จะเป็นวาล์วกันกลับนะครับหลังจากนั้นก็จะใส่ท่อ PVC ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ครับอันนี้มันหลวมไปเดี๋ยวใช้เทปพันเกลียวนะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็จะใส่ สายดูดน้ำนะครับหรือสายยาง เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ ครับ เมื่อต่อนะฮะท่อ PVC กับสายยางเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูด ตะไคร่น้ำกันเลยครับ นี่ครับเราก็ใช้ตัวที่เราทำมานะฮะก็คือตัวดูดน้ำเบากันกลับนะครับลองดูนะครับว่าจะดูด ตะไคร่น้ำออกไหมฮะ โอเค ออกแล้วนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมเราก็ดูดพวกตะไคร่น้ำออกเลยครับเราเสียดายน้ำนะครับท่านผู้ชม เสียดายน้ำแล้วเราจะดูดทิ้งนะฮะ เนี่ย ก็ดูดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าใครจะเอาไปดูดน้ำมันก็ได้นะครับ เนี่ยดูดตะไคร่น้ำออกฮะไม่เปิดทิ้งนะเสียดายฮะ เนี่ยน้ำก็จะออกมาเหลืองๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับ นี่ฮะตะไคร่น้ำที่ออกมานะฮะ ไม่ต้องใช้ปากดูดครับ ง่ายครับ ง่ายต่อการ ให้แม่บ้านหรือ ผู้หญิงก็ทำได้ครับ เนี่ยอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ขี้ฝุ่นได้ออกหมดแล้วนะฮะแล้วก็รองน้ำได้ตามปกติเลยนะฮะโดยใช้เข้าตัวนี้นะครับ แค่นี้นะเรียบร้อยครับ